น่าจะใหญ่มาก จองยากมากนะ การที่เรามีแบบว่าน้องๆอยู่ทั่วโลกให้มันดีอย่างนี้เอง Around the World เดี๋ยวลองดูนะครับว่าถ้าเป็นนักแสดงแฮร์รี่นะครับต้องเป็นยังไง เดิน2 ชั่วโมงก็ไม่พอครับ แบบเยอะมากใหญ่มากสนุกดีครับ สภาพร่างกายไม่ค่อยได้ครับวันนี้คือแบบปวดคอเมื่อยคอมากเดินไม่ค่อยไหว เจ๋งเจ๋งต้องบอกว่าเจ๋ง มีเรื่องมาโม้นะครับ FC ครับ เรื่องน่าตื่นเต้นนะครับ นี่ถ้าเกิดดูใครดูตั้งแต่ EP 1 ของ Around the World นะผมบอกไว้แล้วว่าผมเนี่ยได้ตั๋วฟรีไปดูสเปอร์ใช่ไหมครับ และคนที่ให้ผมก็คือ
โยโออิงอือเออโยโยไปเออไป
ไอ้ที่ถ่ายเนี่ยก็อยู่คนเดียว
ตอนถ่ายอยู่2คนก็มี แต่ว่าบอกหนูหนูอย่าเสียงดังนะพี่ถ่ายอยู่หนูหนูอย่าเสียงดังนะพี่ถ่ายอยู่
นี่ นิกกี้ Around the World ไอ้เหี้ย
แองจี้บอกว่าร้านนี้มาอังกฤษต้องกินนะครับ Bun from Home นะครับขนมปังจากบ้านเขาบอกดังมาก สวัสดีครับ FC ครับเช้าวันที่2นะครับของการมาอังกฤษนะครับทรมานมากผมตอนนี้แบบเวลาประมาณ7โมงเช้าแต่ตื่นจริงๆประมาณตีสี่ตีสี่บ้านเขาบ้านเราก็11โมงใช่ไหมครับแล้วก็คือแบบไลน์เด้งอะไรเงี้ยแล้วก็พี่พศโทรมาก็เลยตื่นแต่ตื่นมาแล้วรู้สึกแบบทรมานแบบโคตรทรมานปวดมากตอนนี้ปวดคอปวดหลังปวดแบบปวดแขนปวดแบบปวดทุกอย่างอ่ะแบบตอนแรกแบบขยับคอไม่ได้เลยอ่ะปกติผมเป็นคนนอนเอียงใช่ป่ะผมตื่นมาผมต้องนอนแบบนอนตรงๆอ่ะเพราะว่านอนเอียงอ่ะผมแบบพลิกตัวไม่ได้อ่ะมันเจ็บมันทรมานมากอะไรเงี้ยเมื่อกี้ก็ไปอาบน้ำมาแล้วนะครับแล้วกลับมานอนต่อผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเดินทางมามันก็เมื่อยแล้วนิดนึงแล้วก็เมื่อวานเดินเยอะหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะเตียงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเตียงตอนแรกก็เหมือนนอนสบายนะแต่ว่าทำไมนอนไปนอนมามันแบบมันเมื่อยมากเลยโอ้โห นี่แบบโอ้ยแบบโอ้ยโคตรเมื่อยโอ้ยพลิกคอไม่ได้เลยพลิกคอแบบอ๋อโอ้ยเจ็บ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 เดี๋ยวก็ตื่นไปซื้อกาแฟก่อนนะครับแล้วก็กินอาหารเช้าในโรงแรมแล้วก็ขึ้นรถบัสนะครับไป Harry Potter Studio นะครับผมมันเป็นคนชอบ Harry Potter มากเป็นคนที่ไม่อ่านหนังสือแต่สมัยก่อนอะอยู่โรงเรียนพักเที่ยงอะเพื่อนอ่านหนังสือกันอะผมก็จะอ่านหนังสือขิงเพื่อนจะเป็นหนังสือ Harry Potter ไม่รู้ว่ามีเด็กรุ่นผมนะครับมีใครเคยทำนิสัยเหมือนผมบ้างนะครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าแบบ Harry Potter เล่มหนึ่งมันแพงไง300 400อะไรเงี้ยแล้วก็เอาไปโรงเรียนแล้วไปขิงเพื่อนไหนมีใครเคยทำเหมือนผมบ้างนะครับ ตอนแรกจะใส่เสื้ออื่นแต่ว่าไม่ไหวอากาศมันหนาวเกินก็ต้องใส่เสื้อแบบซ้ำๆนะครับทริปนี้กิจวัตรผมก็มีแค่นี้แหละลงไปซื้อกาแฟแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวเช้าที่โรงแรมอ่ะเดี๋ยวจะพามาดูนะครับรอบๆโรงแรมมีอะไรมั่งสตาร์บัคน่าจะเบื่อแล้วเดี๋ยวเดินดูอย่างอื่นก่อนดีกว่าอยู่ตรงสถานีโกเชสเตอร์เลยครับเช้าก็เนี่ยคนก็จะเยอะ แวะมานั่งกินกาแฟตรงล็อบบี้โรงแรมครับก่อนเข้ามากินข้าวรู้สึกว่าแบบว่า ล็อบบี้โรงแรมมันดูแบบน่ารักดีอะไรเงี้ย ต้องกินกาแฟดำผมทุกอย่างจะดีขึ้นโอเคกินข้าวกันเมื่อยคอเมื่อยคอให้บนขอโทษที FC เมื่อยจริง โอเคประมาณนี้เดี๋ยวขอตักข้าวก่อนนะครับ มีข้าวต้มด้วยสุดยอด <laughs> เราก็ต้องกินข้าวไปนะครับแล้วก็ตรวจคลิปไปนะครับใช้เวลาเป็นประโยชน์ครับ สัญญาว่า Around the World เนี่ยจะตรวจทุกคลิปทุกวินาที โอเคบ๊ายบาย ขึ้นรถไฟนะครับขึ้นทูบมาตรงสถานีอะไรไม่รู้แม่งลืมแล้วแล้วก็มาขึ้นรถบัสนะครับไป Warner Brothers Studio London นะครับไปดู Harry Potter กันนะครับเด็กยุค 90 อย่างเรา เดินทางประมาณ1ชั่วโมงนะครับตื้อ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  ตื้อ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 ถึงแล้วนะครับ FC ครับนี่ Warner Brothers Studio London นะครับเดินทางมาจากลอนดอนก็นั่งรถบัสนะครับมาประมาณแบบชั่วโมงกว่าๆจริงๆเนี่ยจองโคตรยากนะผมบอกให้เลยจองยากมากนะไอ้ The Making of Harry Potter เนี่ยนะครับใครที่เป็นแฟน Harry Potter นะครับก็ต้องมาดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับจริงๆเนี่ยตั๋วราคาธรรมดาเนี่ยมันประมาณ50ปอนด์แต่ของผมอะ50ปอนด์ผมจองไม่ได้ผมต้องจองแบบ100ปอนด์นะครับจองแบบราคาแพงขึ้นนะครับมันถึงจะจองได้แล้วก็จองล่วงหน้าเป็นเดือนนะครับเดี๋ยวก็จะพามาดูนะครับว่าข้างในเนี่ยมีอะไรมั่งนะครับดูครับโอ้โหมันโคตรใหญ่ตื้อตื้อตื้อพอเลย อย่างแรกเลยมาถึง Harry Potter Studio แล้วนะครับต้องซื้ออะไรก่อนกาแฟ <laughs> ไม่กินกาแฟก็ไม่มีแรงดูแฮร์รี่นะครับหลายคนอาจจะอินไม่อินไม่รู้นะแต่ผมแบบโตกับ Harry Potter ไงก็จะแบบอินแล้วก็แบบตื่นเต้นนิดนึงนะครับน่าจะใหญ่มากจองยากมากนะการที่เรามีแบบว่าน้องๆอยู่ทั่วโลกให้มันดีอย่างนี้เอง Around the World ด้านบนนะครับอัลบัสดัมเบิลดอร์เสียชีวิตแล้วนะครับถ้าเกิดใครเคยดูนะครับครูใหญ่อัลบัสดัมเบิลดอร์ทางขวาก็เซเวรัสสเนปนะครับก็เสียชีวิตแล้วนะครับทางซ้ายก็แฮกริดเสียชีวิตแล้วก็เหลือแค่ศาสตราจารย์มักกอนนากันมั้งคนเดียวนะครับที่ยังอยู่โหผ่านไปนานแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์ตั้งแต่เด็กๆอ่ะผมน่าจะอายุพอๆกับแฮร์รี่อ่ะผมว่า มีเรื่องมาโม้นะครับ FC ครับเรื่องน่าตื่นเต้นนะครับนี่ถ้าเกิดดูใครดูตั้งแต่ EP 1 ของ Around the World นะผมบอกไว้แล้วว่าผมเนี่ยได้ตั๋วฟรีไปดูสเปอร์ใช่ไหมครับและคนที่ให้ผมก็คือ นี่ พี่ตูนบอดี้สแลมนะครับพี่ตูนเขาบอกว่าเสาร์นี้ฝากเชียร์ไก่ๆด้วยนะครับนิกกี้นี่พี่ตูนนะครับน่ารักมากขอบคุณตั๋วจากพี่ตูนนะครับพี่ตูนให้ตั๋วดูบอลฟรีนะครับพี่ตูนขอบคุณนะครับพี่ตูนลองเล่นบททดสอบดูนะครับที่เขาจะให้เราเลือกว่าผมเนี่ยอยู่บ้านหลังไหนผมก็พยายามเลือกอะไรก็ได้ให้มันดูแบบว่าน่าเกรงขามที่สุดจะได้เป็นสลิธีรินโอ้โหแม่งได้ฮัฟเฟิลพัฟกูรักสัตว์ขึ้นมาเลยมึงเนี่ยโอ้โหดูน่ารักขึ้นมาเลยอ่ะอยากได้แบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยสลิธีรินลองทำบททดสอบไปนะครับได้ฮัฟเฟิลพัฟนะครับโอเคไม่เป็นไรอ่ะไปดูกันดีกว่าไป ตื่นเต้นจังเลยอะตื่นเต้นจังเลยอะ ตื่นเต้นมาก เวลาผ่านไปไวมากนะครับ Harry Potter 24 ปีแล้วเหรอ ไวจัดเลยอะแสดงว่าผมดูแฮร์รี่ครั้งแรกตอนนั้นผมอายุแบบ 10 ขวบจำได้เลยว่าดูที่เมเจอร์ปากเกร็ดนะครับ ไวมากแป๊บเดียว ห้องกินข้าวแฮร์รี่ ดัมเบิลดอร์มังกรนากันสเนปเมื่อกี้เข้าไปดูแบบว่าเบื้องหลังอะ โอ้โห ทุกอย่างแบบเขาตั้งใจทำมากเลยแบบ prop ทุกชิ้นรูปทุกรูป อะไรเงี้ยครับ อันนี้คือของนะครับ เขาบอกว่าเป็นของที่ใช้จริง ๆ ในเรื่อง Harry Potter นะ ดูพวกชุดอะไรเงี้ย โอ้เขาบอกแบบรายชื่อของนักแสดงสัตว์ด้วยนะครับ Animal Actor โอ้โคตรเท่เลย ให้เกียรติสัตว์มาก สุดยอด บ้านแฮกิดบ้านแฮกิด ถ้าเกิดใครเคยดูเนี่ยก็จะเป็นกระท่อมของแฮกิดนะครับ ที่อยู่หลังโรงเรียนมั้งน่าจะไม่ผิดอ่ะ อันนี้เลย สุดยอด เดี๋ยวลองดูนะครับว่าถ้าเป็นนักแสดงแฮร์รี่นะครับ ต้องเป็นยังไงขี่ไม้กวาดก่อน เดี๋ยวมา ไปขี่ไม้กวาดมาแล้วนะครับ ทุกอย่างก็จะมีค่าใช้จ่ายนะเมื่อกี้ค่าขี่ไม้กวาดก็ประมาณ 60 ปอนด์อะรวมไฟล์ดิจิตอลนะครับ 60 ปอนด์64 24 ประมาณเกือบ 3,000 บาทนะครับ แต่ว่าเราก็ได้ไฟล์แบบถูกต้องมานะครับ แล้วก็ได้รูปมา <laughs> 3,000 คิวไหม เล่นควิดิตเล่นควิดิต อันนี้ก็เป็นรถนะครับที่ใช้ถ่ายทำในเรื่อง Harry Potter นะครับซีนนี้เท่นะเนี่ย เป็นซีนที่เข้าไปในธนาคารในแบงก์จำได้ เข้าไปขโมยป่ะขโมยทองอะไรสักอย่างอ่ะ เขาบอกวิธีการถ่ายทำหมดเลยอ่ะ หุยเข้ามาในปราสาทดีกว่า มาตอนนี้ถึงชานชาลาที่9เศษ3ส่วน4นะครับ ที่เราจะทะลุเข้าไปฮอกวอตส์ใช่ไหม เดี๋ยวพาขึ้นมาเที่ยวรถไฟดีกว่า รถไฟเข้าได้ รถไฟแฮร์รี่ แวะเติมพลังก่อนนะครับ กิน butterbeer นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปทัวร์ต่อข้างนอก หิวหิวเริ่มหิวโอ้ไก่ก็น่าอร่อย peri peri wing โอ้ยเริ่มหิวเว้ย เดี๋ยวจะพามาดูของกินใน Harry Potter Studio Warner Brother นะครับว่ามีอะไรมั่งนะครับ ของกินนะครับ butterbeer เนี่ยต้องกิน เพราะว่า butterbeer เนี่ยถ้าเกิดใครเคยไปพวก Universal อะไรเงี้ยมันก็ต้องกินเพราะว่าผู้หญิงนะเขาจะชอบถ่ายรูปกิน butterbeer แล้วก็ฟองติดปากอะไรเงี้ยเนี่ยเป็นแบบว่า signature เลยสำหรับผู้หญิงที่ถ่ายรูปกับ butterbeer ชิมหน่อยดิอาหารจานนึงก็ประมาณ10 ปอนด์นะครับ400กว่าบาท butterbeer นะครับ ชิมไก่หน่อยนะครับไก่ก็หอมนะแต่เหมือนแบบสีเหลืองๆเหมือนเครื่องเทศอ่ะ อร่อยอร่อยทุกอย่างเลยอะหรือเราหิวปกติไม่ชอบกินไก่นะใครมาก็อย่าลืมสั่งนะครับไก่พิริพิรินะครับ อร่อยเลย แต่เฟรนช์ฟรายอร่อยสุด พามาเบิกตังค์นะครับตอนนี้อยู่ตรงธนาคารกอบลินนะครับ เดิน2 ชั่วโมงก็ไม่พอครับ แบบเยอะมากอะใหญ่มากอะสนุกดีครับสภาพร่างกายไม่ค่อยได้ครับวันนี้คือแบบปวดคอเมื่อยคอมากเดินไม่ค่อยไหว เจ๋งเจ๋งต้องบอกว่าเจ๋ง ตอนนี้เวลาประมาณทุ่มครึ่งนะครับนัดรุ่นน้องมากินข้าวนะครับเขาบอกว่าร้านนี้นะครับเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่ดังมากนะครับแต่ว่าผมเดินมาฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นร้านแบบชิชาดูแบบ หอมมาก ดูชิชากันแบบว่ากินแบบหอมเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเข้าไปก่อน มานะครับสั่งสเต็กเนื้อวากิวไปนะครับแล้วก็ซูชินะครับน้องเขาบอกว่าเป็นร้านที่อร่อยมากนะครับคนเต็มร้านเลยนะครับเขามาเสิร์ฟอย่างแรก เหมือนส้มตำเลย วันนี้อากาศหนาวมากนะครับวันที่3ฝนตกผมยังไม่คอยเลยไม่รู้ว่าเสื้อชั้นเดียวหรือ2ตัวพอป่ะ
โยโออิงอือเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหว
ตอนนี้ปัญหาก็คือปวดไหล่ปวดคอปวดขานะครับปวดเท้าแม่บ่นอยู่แม่บ่น จ้าแม่โทรมาบ่นยับนะครับ FC คือเรื่องของเรื่องคือผมมาซื้อบ้านใช่ไหมล่ะก็บ้านที่ FC เห็นนะครับอยู่ดีผมก็เข้าไปเข้าห้องน้ำชั้น2อะไรเงี้ยพอเข้าไปปุ๊บผมก็ช็อกเพราะว่าชั้น2ที่ผมเข้าไปอ่ะอยู่ดีกระจกอ่ะมันก็ร้าวหมดเลยกระเบื้องก็แตกหมดอะไรเงี้ยสรุปว่าน้ำอ่ะมันรั่วมาจากห้องน้ำmaster bedroom ของผมนะครับลงมาชั้น2ผมก็เลยแบบโคตรเซ็งเลยแล้วผมมาอาบน้ำไม่ได้เพราะว่าถ้าผมอาบน้ำเมื่อไหร่ห้องน้ำชั้น3อ่ะกับห้องน้ำชั้น2อ่ะมันตรงกันพอผมอาบน้ำที่ชั้น3อ่ะน้ำมันก็จะไหลลงมาตรงชั้น2อ่ะไอ้กระเบื้องมันก็จะแตกมันก็จะร้าวไปเรื่อยๆแล้วก็น้ำมันก็จะแบบเลอะห้องน้ำชั้น2อะไรเงี้ยผมก็อาบน้ำแบบในห้องน้ำผมไม่ได้ประมาณเดือนนึงแล้วแล้วนี่ผมมาอังกฤษ 6-7 วันผมก็เลยขอเขาว่ายังไงก็ได้ช่วยซ่อมแบบซ่อมห้องน้ำผมให้เสร็จได้ไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าผมแบบอาบน้ำไม่ได้โอเค มานะครับก็เดี๋ยวก็จะออกไปข้างนอกนะครับวันนี้เสื้อน่ารักไหม FC เพิ่งซื้อมาเขาบอกว่าที่อังกฤษเนี่ยถ้าเกิดซื้อไปแล้วก็ใบเสร็จเก็บไว้เนี่ยจะเอาไปคืนได้ไปเปลี่ยนได้นะครับไม่รู้จริงปะซื้อมาแล้วเขาบอก14วันนะครับคืนได้นะครับเก็บไว้นะครับใบเสร็จเอาวันนี้นะครับก่อนออกไปข้างนอกนะครับก็นี่ไลฟ์คุยกับ FC แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวไลฟ์เสร็จแล้วก็ออกไปข้างนอกฝากเข้าไปดูด้วยนะครับ
ไอ้เหี้ย
รอไหมลูกพี่ถ่าย YouTube มา
รุ่นใหม่ด้วย
นี่วันๆก็มีแต่ผู้ชายโทรหาไม่มีผู้หญิงโทรหาเลยเบื่อมาก
แล้วไม่รู้เป็นไรเวลาอยู่เมืองนอกชอบวิดีโอคอล
พี่วิดีโอคอลมาหาผมพี่จะโทรมาเช็คผมไงว่าผมอยู่กับใครผมทำอะไรอะไรอย่างงี้ไง
ไอ้ที่ถ่ายเนี่ยก็อยู่คนเดียวแต่ที่เวลาไม่ถ่ายอ่ะไม่ได้อยู่คนเดียว
ตอนถ่ายอยู่สองคนก็มี
จะให้พูดไหม
แต่ว่าบอกหนูหนูอย่าเสียงดังนะพี่ถ่ายอยู่หนูหนูอย่าเสียงดังนะพี่ถ่ายอยู่
นี่ นี่ Around the World ไอ้เหี้ย
สลับไปเรื่อยๆทุกวันตาหนูยังตาหนูยัง
อยู่ไหนเนี่ย วันนี้เจอใครอ่ะ
วันนี้ก็มีรุ่นน้อง FC
ผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิงสิครับผู้ชายผม
นี่คือมึงไม่เจอผู้ชายใช่ไหม
ไม่เอาเลยผู้ชายไม่เอาเลยอย่ายุ่งกับผมผมอยู่ตัวคนเดียวได้
เดี๋ยวบ้ากามอย่างนี้ไปทางมุ่งแล้ว
Around the world ไงเราก็เอาไอซิมมันไปลำบากลำบากแหละเราก็ฉีกไงแล้วก็ปลาสบายแล้วก็มารักหญิง
มาไฮโซนะมาอังกฤษด้วยนะ
แล้วก็เดือนหน้าไปเกาหลีด้วย
แต่หญิง เดี๋ยวสักทริปจะตามไปดูสักทริปนึง
ได้ ฝนตกนะครับวันนี้โอ้โห เฮียแม่งฝนเดี๋ยววันนี้ก็ต้องนั่งรถไฟนะครับไปชื่ออะไรวะ Covent Garden โหดูควัน โอ้โหหนาวมากวันนี้เดี๋ยว top up ตังก่อนเริ่มใช้เป็นแล้วนะครับเราก็ต้องมีบัตรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เราก็ top up ตังเดี๋ยวผมลอง top up ตังก่อนไม่รู้ทำได้ปะโอเคแป๊บนึงเนี่ยมันมีตู้ใช่ปะมาเช็คตังค์ได้ว่าเราเหลือกี่บาทโอเคเหลืออีก11ปอนด์น่าจะยังใช้ได้เหลือ11ปอนด์ป่ะ มั่วแล้วกันนะครับลองไปดูแบบไม่ถามทางใครแล้วกันอยากรู้ว่าไปถูกไหม ลองเชื่อใจ Google Map ดูนะครับผมก็มาตาม ในอินเทอร์เน็ตบอกแต่ไม่รู้ว่ามาถูกไหมนะครับเดี๋ยวลองดูถ้าไม่ได้ก็นั่ง Uber แล้ว เป้าหมายคือโซโหนะครับวันนี้ก็จะมีรุ่นน้องมาหานะครับน้องแองจี้นะครับถ้าเกิดใครเคยดูคลิปนะครับน้องแองจี้ก็เคยมาหาครั้งที่แล้วที่มาดูแอสตันวิลล่าใช่ไหม กูอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยไปไหนอะอ้าวผิด <laughs> เอ้ยมาผิดจริงๆด้วยเขาบอกว่าไอ Elizabeth Line ที่ผมมาแม่งปิดครับผมก็ต้องออกไปเรียก Uber ไม่เป็นไรถือว่าได้ลองดีเนี่ยมี FC เป็นเพื่อนไม่งั้นเหงาแย่ Uber ขับหลงอีกนะครับ Uber แม่งวนมั่วเนี่ยเพราะตอนแรกรอแบบ1นาทีตอนนี้รอเป็น10นาทีอีกแล้วที่นี่ค่า Uber ก็แพงนิดนึงนะครับนี่นั่งแป๊บเดียวก็ประมาณแบบ500 บาทเป็นไม่ได้ถูกสุดก็ Tube อะถูกสุด Tube ก็คือรถใต้ดินอะ ดูดิ แม่งแบบแม่งวนแบบนานจัดเลย Uber แม่งหลงอะเดี๋ยวมาดูนะครับนี่ผมเรียก Uber ตั้งแต่เที่ยง15 20กว่านาทีเนี่ยแท็กซี่บอกถึงนะครับ แม่งวิ่งตากฝนอีกกู ถึงแล้วนะครับ สุดท้ายก็ต้อง ขึ้น Uber อยู่ดี ช่องผมก็ประมาณนี้แหละครับ <laughs> มีอะไรอยู่ในเมืองเดี๋ยวค่อยไปดูบอลเดี๋ยวค่อยไปดูบอลมัน เจอน้องแองจี้นะครับน้องแองจี้นัดพาไปกินข้าวนะครับดูครับเป็นเด็กที่น่ารักมากนะครับกางร่มไม่แบ่งเลย หัวพี่เปียกเนี่ย
เอาวะ
<laughs> ไม่เป็นไร เป็นผู้ชายที่สุดยอดนะครับแล้วก็ให้เด็กผู้หญิงถือของให้นะครับมีแฟนยังแองจี้
ยัง
โหเกือบปีนะแฟนดูไหมเนี่ยแฟนดูแล้ว <laughs> แฟนดูเปล่าแต่คนคุยมี
คุย
มาเดี๋ยวถูหนัก หนักปะ
ได้
พาพี่ไปกินอะไรแองจี้โซโหมันก็เป็นไชน่าทาวน์ปะใช่ไหม ถ้าไชน่าทาวน์ของกินเยอะดิวันแรกพี่ก็ไปมาเลี้ยงข้าวไปบ้างวันนี้
ได้
<laughs> อีกแล้วเหรอเป็นไงบ้างอยู่อังกฤษเรียนใกล้จบยัง
จบแล้ว
เอ้าจบแล้วทำไมไม่กลับไทยอ่ะ
ก็เดี๋ยวกลับเดือนหน้า
เอาเดือนหน้ากลับไทยแล้วเหรอ
มีนา ใช่
อ้าวแสดงว่าพี่มาอังกฤษครั้งแรกก็ไม่เจอแองจี้แล้วดิ
ไม่เจอ
เราเจอที่ไทยปะ
คิดก่อนคิดก่อน
นี่คิดก่อนด้วย FC ไปตาม IG น้องแองจี้กันเยอะๆนะครับตอนนี้ 2,000 กว่าแล้วปะ
2,000 2,000
มี FC เคยพิมพ์หาบ้างปะ
มีเยอะ
เหรอ
บอกว่าตามจากพี่นิกกี้นะคะ
แล้ว FC ชวนคุยมีปะ
มีคุยเรื่องแบบดูบอล
แล้วเราตอบไหม
ก็ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง
โอเคเดี๋ยวมากินข้าวกันครับแองจี้บอกว่าร้านนี้มาอังกฤษต้องกินนะครับ Bun from Home นะครับขนมปังจากบ้านเขาบอกดังมาก เพราะอะไรนะก็ลองมากินดูนะครับ FC นะครับ Bun from Home นะครับชิ้นประมาณ 3-4 ปอนด์ ถ่ายสาวถ่ายสาวถ่ายสาวแองจี้ไม่กำลังคุยกับน้องแองจี้อยู่เพราะเดี๋ยวน้องแองจี้เขากลับไปทำงานที่ไทยแล้วไงน้องแองจี้เขาหัวดีไงเรื่องเสื้อผ้าเผื่อให้เขาแบบว่าทำเสื้อผ้าให้ขายสาวๆได้ป่ะน้อง
ได้โอเค
แต่พี่ไม่มีความรู้นะ ไม่มีอะไรเลยนะพี่อะ
ได้
ตรงนี้เป็นอาหารเวียดนาม อยากกินไหมเวียดนามไปกินอาหารเวียดนามดีกว่า ชิมเลยแองจี้ โหผูกผมก็สวยเนี่ย ต้องเอาซอสพริกด้วยปะบีบมะนาวดิ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเวียดนามนะครับ มาน้องแองจี้พามาร้านชาแองจี้บอกอร่อยสุดในอังกฤษเลยชื่อร้านเฮชาเมื่อกี้ไอ้ขนมปังก็บอกอร่อยสุดในอังกฤษโหคนเยอะมาก Thank you อร่อยสุดในอังกฤษใช่ป่ะลองชิมดูนะครับ เฮ้ยปิดด้าน อร่อยสุดในอังกฤษใช่ไหมลองชิมดู
ปกติ
ก็ใช้ได้นะ
อันนี้ต้องอย่างนี้ต้องอันนี้อันนี้อร่อย ใช่ปะ
ของน้องอร่อยกว่าของพี่เยอะเลยก็อร่อยนะใช้ได้ คือมันต้องเป็นเพื่อนที่รักกันจริงอ่ะ13 ชั่วโมงมาเพื่อกินเหล้าเป็นเพื่อนอ่ะเจ้าชายทองหล่อ
ตีตั๋วตามมาเลยอ่ะบินข้ามน้ำทะเลมา10 กว่าชั่วโมง
สุดยอดมากอ่ะคุณแบบว่าเคยรักใครขนาดนี้ไหมแบบบินเพื่อมากินเหล้าเฉยๆอ่ะ
รักคุณมากเนี่ยแล้วอาจจะมีทริปอื่นอีก
แต่คุณต้องขอตมก่อนต้องขอตมหรือเปล่า
อ๋อ
ตมได้ไหมตมได้ไหมครับตมครับถือว่าเป็นพิธีกรคู่
ได้ ได้กัดฟัน
พาไปดูบอลด้วยนะครับ
ได้ครับแต่ว่าคุณดูจะดูแค่วิลล่าแค่คู่เดียวใช่ไหมคุณครับขาไปนั่งรถตู้ขากลับอาจจะนั่งลีมูซีนนะถ้าแมนยูชนะ
ยังไงดี
ได้หมดพี่นิกกี้เลี้ยงอยู่แล้ว
เขาเล็งอยู่แล้วคนนี้เขาหนักไม่ใช่ผม
เนี่ย ไวน์ขวดละ 5,900 ปอนด์
ฮะ
5,000
5,900 ปอนด์คูณ45นะครับไวน์ขวดละ 260,000
นี่มันนักถ่ายคลิปตัวยงนะเนี่ย
เอาแบบว่าเอางานมาอ้างไงจะได้เที่ยวบ่อยๆ
นักถ่ายคลิปตัวยงนะเนี่ยวันนี้เนี่ย
เอางานมาอ้างจะได้เที่ยวบ่อย
ที่บ้านนี่ถ่ายคลิปเล่นนะ
ๆมีรายการมี
ห้องนอน
อ๋อไม่มีห้องนอนไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ ตอนนี้นะครับเวลาตี 1นะครับแยกกับทุกคนแล้วนะครับพี่ท็อปก็เข้าไปดื่มต่อนะครับผมไม่ไหวแล้วนะครับก็เดี๋ยวกลับไปนอนก่อนนะครับตี 1กว่าแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันนะครับผมคุณนายนะครับวันที่3แล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่ลอนดอนนะครับวันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์นะครับ1วันในลอนดอนนะครับผมจะใช้ชีวิตนะครับไปนู่นไปนี่โดยที่ผมจะไม่ใช้รถโดยสารเลยผมจะวิ่งมาลอนดอนเนี่ยเดี๋ยวจะไปวิ่งที่ไฮพาร์คแล้วก็จากไฮพาร์คเสร็จผมจะวิ่งไปกินเป็ดโฟร์ซีซั่นวันนี้ผมต้องทำให้ได้ระยะทางกันทั้งหมดก็หลายสิบกิโลนะครับเดี๋ยวมาดูว่าผมทำได้ไหมตรงนี้ข้างหน้าผมเนี่ยคืออพาร์ตเมนต์ที่เขาบอกว่าแพงที่สุดในลอนดอนถ้าแพงสุดในลอนดอนก็น่าจะแพงสุดในอังกฤษแล้วผมว่าข้าวมาแล้ว แต่เพื่อนยังไม่มาเพื่อนยังไม่มา เมื่อคืนนะครับไปกินเหล้ามานะครับแล้วก็แบบเมามากเลยแล้วก็ให้ผู้หญิงมาส่งด้วยเป็นน้องฝรั่งนะครับคนหนึ่งเขามาเห็นผมเมามากนะครับเขาก็นั่งแท็กซี่มาส่งผมที่โรงแรมนะครับวันนี้นะครับผมกำลังจะไปสนามของสเปอร์นะครับเพราะว่าพี่ตูนบอดี้สแลมเนี่ยเขาให้ตั๋วผมมานะครับ